สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูขนมค่ะ ก็คือวุ้นมะพร้าวอ่อนนั่นเอง ใช้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ และแถมทำง่ายวิธีการทำไม่ยุ่งยาก วัตถุดิบก็มีแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยพิณเราจะใช้เป็นพิณซิลิโคนนะคะ แล้วนี่ก็คือเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ จากนั้นก็คือน้ำมะพร้าวอ่อน แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ผงวุ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ จากนั้นให้เราใส่ผงวุ้นลงไป แล้วก็คนนิดนึงค่ะ คลุกเคล้าให้ผงวุ้นนะคะ ละลายค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 10-15 นาทีค่ะ ก็เพื่อที่จะให้ผงวุ้นนะคะ มีความอิ่มน้ำค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราตั้งหม้อค่ะ จากนั้นเทน้ำมะพร้าวที่แช่ผงวุ้นไว้ 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นติดแก๊สค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆค่ะ ต้มไปจนกว่าวุ้นนะคะจะละลาย ก็คือวุ้นเนี่ยมันจะเป็นผงเป็นเม็ดๆนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะต้มแล้วเราจะเช็คว่าเม็ดวุ้นเนี่ยละลายไปหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันค่ะ แล้วนี่ค่ะดูแล้วผงวุ้นที่เป็นเม็ดๆนะคะ ไม่มีแล้ว นั่นก็คือผงวุ้นละลายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็คนค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลาย บางคนถามว่าทำไมต้องรอให้เม็ดวุ้นละลาย ก็เพื่อที่เวลาเราทำวุ้นแล้วเนี่ย วุ้นจะไม่คายน้ำออกมาค่ะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วค่ะ จากนั้นให้เราใส่เนื้อมะพร้าวลงไป ขั้นตอนตรงนี้เราก็จะต้มไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ จนกว่าน้ำวุ้นที่เราตั้งไว้นะคะ เดือดอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราทำการปิดแก๊สเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปเทวุ้นลงในภาชนะกันค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นแม่พิมพ์แบบซิลิโคนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทวุ้นลงในภาชนะในแม่พิมพ์เลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีแม่พิมพ์เป็นซิลิโคนนะคะ สามารถทำเป็นภาชนะแบบอื่นก็ได้ เป็นถ้วยเล็กๆก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำรับประทานเองนะคะ ใช้ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีความแข็งแล้วก็จะมีความจับตัวค่ะ เป็นวุ้น ขั้นตอนตรงนี้เราก็จะเทให้หมดค่ะ เราก็จะทิ้งวุ้นไปจนกว่าวุ้นจะแข็งตัวนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 45-1 ชั่วโมง จากนั้นเราก็นำไปแช่เย็นค่ะ ก็รวบรัดตัดมาที่วุ้นแข็งตัวและเรานำไปแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราออกมาให้เพื่อนๆได้รับชม ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะวุ้นออกจากแม่พิมพ์ซิลิโคนให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ก็คือแกะได้ง่ายมากๆเลย ดูนะคะ ก็คือแค่เราดันเขาขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมาง่ายๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็เราแกะมาได้แล้วนะคะ 1 อันค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแกะให้ดูอีกนะคะ คือสวยงามมากๆเลย แค่เราดันขึ้นมามันก็ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะแกะวุ้นออกมาจนหมดค่ะ แกะวุ้นออกมาจนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเรียงจัดเสิร์ฟกันค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูวุ้นมะพร้าวอ่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูขนมแล้วก็คือวุ้นที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆได้ทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ